โอ้ย พระหลวงพี่แต่ต้องหันมาด้วย
ใช่ใช่
พ่อนาคนะครับ
เดี๋ยวเราต้องไปถ่ายที่นู่น
พ่อนาคได้มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะครับ
ต้องถ่ายตรงบริเวณ
ไม่
ส่วนท่านผู้มี
วันทา
ไม่
เกียรติเข้า
เฟื่อมาน
ไม่ท่านจะนั่น
ร่มก่อนนะครับ พ่อนาคเชิญตรงบันไดนี้ก่อนนะครับ ถ่ายภาพหมู่นะครับ
ท่านต้องหันแบบนี้เหรอ
แสงสว่างดี
ใช่
ฮะ
ไม่ไม่ท่านหัน
ครับโอ้โห นะฮะ สดใสจริงๆเราจะพัฒนารูปธรรมก่อนนะครับ
ตรงนี้เอานี้ก็รูปก่อนนะ มันไม่มารูปหนึ่งเหรอ ตรงนี้ก็รูปหนึ่ง
ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปก่อนหนึ่งภาพ นะครับ โอ้โห ภาพที่สวย
อุ้ยท่านจะล้ม
เฮ้ยระวังระวังท่าน
หนึ่ง
ค่อยเดินขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับก็เดี๋ยวตั้งขบวนเป็นแถวสามเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะ เวียนรอบพระอุโบสถ
เรียบร้อยครับเชิญ
นะครับแล้วก็ สาธยายมนต์พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับตั้งโดยจาก ข้างหลังนะครับก็ต่อแถวปักไปทางนั้นนะครับปักไปทางด้านขวาเลย
อิติปิโส
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อาริโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโน ภะ
เธอก็
คะวะโตสาวกสังโฆสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุข โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโอ วิเวทิตาโอ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวก
ถ่ายรูปพอไหม แดดกำลังร้อนเลยทีเดียว ขอเชิญพ่อนาคครับพ่อนาคครับ ชุดแรกนะครับชุดแรก ลำดับที่หนึ่งนะครับ ในวันนี้ ในบริเวณพระอุโบสถก่อนนะครับก่อนที่จะ อุปสมบท ลำดับต่อไปนะครับซึ่งมี พระองค์
ช้าๆหน่อยครับช้าๆหน่อยใจเย็นครับเท้าเตียเท้าเตีย